สวัสดีค่ะ พบกับน้องทอฝ้ายอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องทอฝ้ายจะมารีวิวตุ๊กตาทั้งหก งั้นเดี๋ยวเรามาดูตุ๊กตากันเถอะนะคะ ตุ๊กตาตัวแรกยกมาเลย ตัวนี้นะคะ มีชื่อว่าบีดักอายุหกขวบ แล้วก็ มี มีเพื่อนด้วยนะคะ แต่ว่าเพื่อนไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ออกไปหาเที่ยวไหนแล้วก็ไม่รู้ค่ะ หาทั้งวันเลย งั้น ตัวเนี้ย เป็นตัวสายพันธุ์ที่นุ่มฟูมากเลยนะคะ กอดกลางคืนก็อุ่นอุ่นงั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะ มาแล้ว ตัวนี้ชอบเล่นมากเลยค่ะ โอ้โหแถมยังตัวใหญ่อีกด้วยนะคะ ตัวนี้อายุเจ็ดขวบ ถ้าประมาณกับหกขวบเลยนะคะ งั้น
ตัวนี้มีชื่อไหมคะ
ตัว ตัวเนี้ย ชื่อเยอะมาก ตัวเนี้ยชื่อสปาเกตตี้ แล้วมันเนี่ยก็เป็นกระต่ายสายพันธุ์ที่โต มาก ซึ่งมันเป็นกระต่ายสายพันธุ์ที่โตและมีแพมเพิร์สกับถุงมือ แล้วดูข้างหลังค่ะ แพมเพิร์สใส่อะไรก็ไม่รู้ ถุงมือได้อยู่นะ <laughs> อ้าว งั้น เดี๋ยวเราอ่ะ นะตัวเนี้ยนะคะชอบเล่นมากเลยค่ะ เป็นตัวที่หนูอ่ะเอาเครื่องสำอางแม่มาแต่งให้ตลอดเลย เพราะว่าอยากให้มันมีความสวยความงามอ่ะ งั้นเดี๋ยวไปดูตุ๊กตาตัวต่อไปกันเลยค่ะ เอานั่งดีๆเนี่ยพ่อใหญ่ ตุ๊กตาตัวโปรด ตัวนี้ตั้งชื่อให้ว่าตาแป๊ว แล้วดูตามันสิแป๊ว ตัวเนี้ยชอบกอดกลางคืนมากเลยนะ เพราะว่ากอดยังไงเนี่ยก็ไม่มีวันลืม พอเห็นว่า ตุ๊กตาไม่มีเนี่ยก็จะตื่นมาหามาหยิบไปกอดเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าห่วงและก็รักตุ๊กตาตัวนี้มากเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูตุ๊กตา ตาตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวต่อไปเออลืม ตัวเนี้ย ตัวนี้นะ อายุประมาณพอสามขวบ สามขวบนะ น่ารักมากเลยอ่ะ ลืม อันนี้คือลืมบอกอายุนะคะ ตัวอะไร เดี๋ยวก่อนสิ
อืม
แล้วตัวนี้ ตั้งชื่อให้ว่ามาเชล เนี่ย ตัวเนี้ยนะ อายุหนึ่งขวบ แล้วตัวเนี้ย มันไม่มีหางเลย เฮ้ย ตัวอะไรอะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูตุ๊กตาตัวต่อไปกันเลยค่ะ เดิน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  เอาตาจะไปใส่ล่ะ ตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า กระเปียบ กระเปียบ ตัวนี้นะชื่อว่ากระเปียบ ก็คือเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยชอบเอามันมาทำอย่างนี้ตลอดเลย เบบี เบบีเท้าใหญ่ แล้วตัวเนี้ยอายุพอประมาณก็สองขวบนะคะ สองขวบแต่ว่าขาหกขวบค่ะ นี่แม่
ค่ะ
ที่จริงตัวนี้มันชื่ออะไรนะ มันมีชื่ออยู่ข้างล่างอยู่ค่ะ
โพล่า
โพล่าค่ะ ที่จริงตัวนี้มันชื่อโพล่า พูดตรงๆว่าโคล่านะเนี่ย เห็นแล้วหิวเลย เอาล่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูตุ๊กตาตัวสุดท้ายเลยค่ะ เออจริงด้วย เนี่ย ตุ๊กตาตัวนี้นะคะ สามารถถอดชุดได้ค่ะ ไม่ต้องถอดหรอกมั้ง ใส่ยาก งั้นเดี๋ยวเรามาดูตุ๊กตาตัวสุดท้ายที่รักและและห่วงปกป้องมาตลอดทั้งปีแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตั้งชื่อให้ว่าแมวขาวค่ะ แมว แมวขาวนะคะ มีหน้าตาที่น่ารักมากเลยดูสิ แมวขาวเนี่ย มันมีแม่มันอยู่ข้างล่างค่ะ อืม ตรงกันมาก อืม แล้วก็ชอบห่วงด้วยนะคะ ตุ๊กตาทั้งหมดเนี่ยก็รักและห่วงปกป้องมากเลยค่ะ เอาจะสิยันมือให้หนัง เอาล่ะค่ะ
ตัวนี้กี่ขวบคะ
ตอนนี้เหรอคะ ตัวนี้แปดขวบค่ะ ที่จริงอายุมันน่ะสิบขวบค่ะ เพราะตัวใหญ่อย่างนี้น่าจะสิบขวบนะ ขนนี่นุ่มมากเลยค่ะ ยังกระปุกปุย เอาล่ะค่ะ ไหนๆท้องมันก็ขนนุ่มเหมือนกับสกังนะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้น้องเทอฝ้ายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้องทอฝ้ายด้วยนะคะ บ๊ายบาย